เรียนกรรมการทุกท่านและสวัสดีทุกท่านค่ะ ดิฉันนางสาว Araya Chanokaupatham นะคะ จะนำเสนอหัวข้อวิจัยเรื่องปริมาณโลหะหนักในน้ำตะกอนดินและปลาบริเวณแหล่งฝังกลบขยะชุมชนเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดค่ะ บทคัดย่อนะคะ การศึกษาครั้งนี้นะคะ มีวัตถุประสงค์เพื่อศึกษาคุณภาพน้ำเบื้องต้นนะคะ และปริมาณการปนเปื้อนของโลหะหนัก สาม ชนิดนะคะ ได้แก่แคดเมียม โครเมียม และตะกั่วนะคะ ในน้ำและตะกอนดินจำนวน ห้า จุดนะคะ และการสะสมโลหะหนักในปลานะคะ ทั้งหมด สี่ ชนิดนะคะ ได้แก่ปลาหมอ ปลากระดี่ ปลาช่อน และปลาไหลนะคะ ที่บริเวณแหล่งฝังกลบขยะชุมชนเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดค่ะ โดยวิเคราะห์ด้วยเครื่อง Atomic Absorption Spectrophotometer นะคะ จากการศึกษานะคะ จะพบปริมาณโครเมียมและแคดเมียมนะคะ ในน้ำแต่ไม่เกินค่ามาตรฐาน และพบปริมาณโครเมียมและตะกั่วในตะกอนดินแต่ไม่เกินค่ามาตรฐานเช่นเดียวกันค่ะ และพบปริมาณการสะสมของโลหะหนักในปลานะคะ มีค่าเกินค่ามาตรฐานได้แก่แคดเมียมในปลาหมอนะคะ และตะกั่วในปลาทั้งสี่ชนิดที่ทำการศึกษาค่ะ ที่มาและความสำคัญนะคะ บริเวณแหล่งฝังกลบขยะชุมชนเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดนะคะ มีปัญหาขยะมูลฝอยตกค้างสะสมในพื้นที่จำนวนมากนะคะ อีกทั้งประชาชนนะคะ ส่วนใหญ่ยังทิ้งขยะอันตรายนะคะปะปนกับขยะมูลฝอยทั่วไปทำให้ถูกรวบรวมนะคะ และกำจัดรวมกันที่แหล่งฝังกลบขยะค่ะ และโลหะหนักนะคะ จากขยะอันตรายนะคะ จะเกิดการปนเปื้อนสู่ห่วงโซ่อาหารและสิ่งแวดล้อมนะคะ อีกทั้งโลหะหนักนะคะ ไม่สามารถสลายตัวได้ด้วยกระบวนการทางทางธรรมชาตินะคะทำให้มีบางส่วนนะคะสะสมอยู่ในดิน ในตะกอนดินและในน้ำนะคะ รวมถึงสะสมอยู่ในสัตว์ด้วยค่ะ เช่นปลานะคะจะถูกสะสมโดยตรงนะคะ ผ่านกระบวนการหายใจและกระบวนการกินอาหารนะคะ แล้วจะสะสมต่อในคนนะคะ ผ่านการบริโภคปลาเป็นอาหารนะคะ หากปริมาณการสะสมในปลานะคะ มีปริมาณมากนะคะ ก็จะส่งผลกระทบต่อสุขภาพของผู้คนที่รับประทานนะคะ อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะ ดังนั้นผู้วิจัยนะคะจึงมีความสนใจนะคะที่จะศึกษาเพื่อเป็นการติดตามตรวจสอบ ปริมาณโลหะหนักที่ปนเปื้อนในน้ำตะกอนดินนะคะ และสะสมในปลานะคะ บริเวณแหล่งฝังกลบขยะชุมชนเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดนะคะ เพื่อเป็นข้อมูลนะคะในการป้องกันและจัดการสิ่งแวดล้อม บริเวณพื้นที่แหล่งฝังกลบขยะต่อไปค่ะ วิธีดำเนินการศึกษานะคะ หนึ่ง พื้นที่ศึกษานะคะ จะทำการศึกษาที่แหล่งฝังกลบขยะชุมชนเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดนะคะ บ้านหนองนาสร้าง ตำบลเหนือเมือง อำเภอเมือง จังหวัดร้อยเอ็ด ณ บริเวณแหล่งน้ำที่ใกล้เคียงแหล่งฝังกลบขยะนะคะ ที่ได้รับผลกระทบจากน้ำชักขยะมูลฝอยนะคะ สองนะคะ การเก็บตัวอย่างจะทำการเก็บสุ่มเก็บตัวอย่างนะคะ น้ำและตะกอนดินนะคะ อย่างละ ห้า จุด ซึ่งจะเป็นจุดเดียวกันนะคะ และสุ่มเก็บตัวอย่างปลาจำนวน สิบสี่ ตัวอย่าง ซึ่งจะประกอบด้วย สี่ ชนิดนะคะ ได้แก่ปลาหมอ สี่ ตัว ปลากระดี่ ห้า ตัว ปลาช่อน สาม ตัว และปลาไหล สอง ตัวค่ะ สาม นะคะ การวิเคราะห์หาปริมาณโลหะหนักในน้ำตะกอนดินและปลา โดยในน้ำนะคะจะนำน้ำตัวอย่างมา ยี่สิบห้า มิลลิลิตรนะคะ และย่อยด้วยกรดไนตริกเข้มข้น สอง มิลลิลิตรค่ะ และนำไปย่อยบนเตาโดยให้ความร้อนที่อุณหภูมิ เก้าสิบ บวกลบ ห้า องศาเซลเซียสนะคะ แล้วนำไปปรับปริมาตร ยี่สิบห้า มิลลิลิตรนะคะ ด้วยน้ำปราศจากไอออนนะคะ แล้วนำไปกรองด้วยกระดาษกรองทนกรด จากนั้นนะคะนำไปวิเคราะห์ปริมาณโลหะหนักนะคะ ด้วยเครื่อง Atomic Absorption Spectrophotometer นะคะ หรือ เอ เอ เอส นะคะ ในดินนะคะจะนำตัวอย่างดินนะคะ ศูนย์จุดห้า กรัมนะคะ ย่อยด้วย หนึ่งต่อหนึ่ง กรดไนตริกต่อน้ำปราศจากไอออนนะคะ สิบ มิลลิลิตร และนำไปย่อยบนเตาให้ความร้อนที่อุณหภูมิ เก้าสิบห้า บวกลบ ห้า องศาเซลเซียส เป็นเวลา สิบห้า นาทีนะคะ จากนั้นเติมกรดไนตริก ห้า มิลลิลิตรนะคะ และนำไปให้ความนำไปให้ความร้อนต่ออีก สามสิบ นาทีนะคะ แล้วเติมน้ำกลั่นที่ปราศจากไอออนนะคะ ปริมาณ สอง มิลลิลิตร และกรดไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์นะคะ ปริมาณ สาม มิลลิลิตร จนกระทั่งสารละลายนะคะ ใสไม่มีสีนะคะ แล้วจึงปรับปริมาตรครั้งสุดท้ายนะคะ เป็น ห้าสิบ มิลลิลิตรนะคะ แล้วนำไปย่อยอ่าแล้วนำไปกรองนะคะ ด้วยกระดาษกรองทนกรดนะคะ จากนั้นนะคะนำไปวิเคราะห์หาปริมาณโลหะหนักด้วยเครื่อง เอ เอ เอส ค่ะ การวิเคราะห์หาปริมาณโลหะหนักในปลานะคะ จะนำเนื้อปลา หนึ่ง กรัมนะคะ แล้วเติมกรดไนตริกเข้มข้นนะคะ ปริมาตร ห้า มิลลิลิตร และกรดซัลฟิวริกนะคะ ปริมาตร ห้า มิลลิลิตร เป็นเวลา สามสิบ นาทีนะคะ ที่อุณหภูมิ เก้าสิบห้า บวกลบ ห้า องศาเซลเซียสนะคะ จากนั้นนะคะ เติมไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ สิบ มิลลิลิตร และรอจนกว่าจะเกิดปฏิกิริยาสมบูรณ์เป็นเวลา หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ จากนั้นนะคะ ปรับปริมาตรเป็น ยี่สิบห้า มิลลิลิตร ด้วยน้ำกลั่นนะคะ ซึ่งจะเป็นน้ำกลั่นปราศจากไอออนเช่นเดียวกันกับขั้นตอนที่แล้วนะคะ จากนั้นนะคะ กรองด้วยกระดาษกรองทนกรดและนำไปวิเคราะห์หาปริมาณโลหะหนักด้วยเครื่อง เอ เอ เอส ค่ะ ผลการศึกษานะคะ คุณภาพน้ำเบื้องต้นนะคะ พบว่าค่าความเป็นกรดด่างและค่าออกซิเจนละลายน้ำนะคะ มีค่าอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานคุณภาพน้ำผิวดินประเภทที่สามนะคะ ส่วนอุณหภูมิและค่าการนำไฟฟ้านะคะ มีค่าอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่เป็นอันตรายต่อสัตว์น้ำนะคะ และปริมาณโลหะหนักนะคะ จะพบปริมาณโลหะหนักในน้ำสองชนิดนะคะ ได้แก่แคดเมียมและโครเมียมนะคะ มีค่าเฉลี่ยเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สอง และ ศูนย์จุดศูนย์สอง บวกลบ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง มิลลิกรัมต่อลิตรตามลำดับนะคะ ซึ่งจะมีค่าไม่เกินค่ามาตรฐานคุณภาพน้ำผิวดินประเภทที่สามค่ะ ส่วนการปนเปื้อนในดินในตะกอนดินนะคะ จะพบโลหะหนักสองชนิดนะคะ ได้แก่โครเมียมและตะกั่วนะคะ ซึ่งมีค่าเฉลี่ยเท่ากับ สิบหกจุดสี่หก บวกลบ สามจุดสามห้า นะคะ และ สามจุดห้าศูนย์ บวกลบ สองจุดเจ็ดเจ็ด มิลลิกรัมต่อกิโลกรัมตามลำดับนะคะ ซึ่งก็จะมีค่าไม่เกินค่ามาตรฐานคุณภาพผิวคุณภาพดินนะคะ และปริมาณการสะสมโลหะหนักในปลาทั้งสี่ชนิดนะคะ ได้แก่ปลาหมอ ปลากระดี ปลาช่อน และปลาไหลนะคะ จะมีค่าดังนี้ค่ะ โดยปลาหมอนะคะ จะพบแคดเมียม ศูนย์จุดสามแปด มิลลิกรัมต่อกิโลกรัมนะคะ ซึ่งมีค่าเกินค่ามาตรฐาน และตะกั่วนะคะ จะเห็นได้ว่าปลาทั้งสี่ชนิดนะคะ มีค่าเกินหนึ่งนะคะ ซึ่งค่ามาตรฐานกำหนดไว้อยู่ที่หนึ่งกิโลกรัมมิลลิกรัมต่อกิโลกรัมค่ะ สรุปผลการศึกษานะคะ จากการจากผลการศึกษานะคะ พบว่าปริมาณการสะสมของโลหะหนักในปลานะคะ มีปริมาณที่สูงกว่าค่ามาตรฐานอาหารปนเปื้อนนะคะ โดยการสะสมโลหะหนักในปลานั้นนะคะ เป็นผลมาจาก การที่ปลาทั้งสี่ชนิดนะคะ มีพฤติกรรมและการอาศัยนะคะอยู่บริเวณตะกอนดินนะคะ ซึ่งจะเป็นแหล่งที่รองรับปริมาณของโลหะหนัก และล้วนแล้วแต่จะเป็นปลาที่กินสัตว์นะคะ ซึ่งถือว่าเป็นผู้บริโภคลำดับสูงนะคะ ดังนั้นนะคะ ปริมาณการสะสมสารพิษนะคะ จึงมีแนวโน้มที่สูงนะคะ เพิ่มขึ้นตามลำดับขั้นของผู้บริโภคในห่วงโซ่อาหาร และจากการที่พบตะกั่วในปลาทั้งสี่ชนิดนะคะ เกินค่ามาตรฐานอาหารปนเปื้อนนะคะ เป็นผลมาจากเดิมนะคะ ตะกั่วเนี่ยจะพบได้ในทั่วไปในธรรมชาตินะคะ อีกทั้งการปนเปื้อนของกิจกรรมมนุษย์นะคะ ก็ยังส่งผลต่อปริมาณ ตะกั่วในสิ่งแวดล้อมที่เพิ่มขึ้นค่ะ จึงส่งผลกระทบต่อปลาที่อาศัยในบริเวณ ที่มีการปนเปื้อนโดยตรงค่ะ ดิฉันนางสาว Araya Chanokaupatham นะคะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอขอบคุณค่ะ